สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย พ้อกันตอน 15 นาฬิกา 16 นาฬิกาแล้ว กำลังพ่อใหญ่อ้อยจูดอันขี้เหยื่อแล้วตอนนี้ โอ้ ลุกบึนๆ แล้ว <coughs> จูดกอหัวสิไค เพราะว่าอากาศมันนิ่ง อากาศมันลมเปลี่ยนทิศ แล้วก็เลยให้ลาวจูดเลยว่ะ ยังบ่ทันฮอดไสดอกงานลาวก็เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน ฮอดไสแล้ว <coughs> เบิดไป 700 บาทแล้วเด้ เงินน่ะ จ้างพันปลาย 1,500 เบิดไปครึ่งหนึ่งแหละ เริ่มไถแล้วบ่หรือแนวใด ฮ้อนมื้อนี้ ฮ้อนจัดเลยแหละ จัดในระดับว่าฮ้อนเลยแหละ ไหม้อันนี้ไหม้คราวเดียวมันก็เซาดอก อ๋อ น้ำมันจนท่วมหมดแล้วเธอ ใส่เต็มที่เลย <coughs> น้ำมาไหลคุ้งท่อเลย ท่วมเบิดหญ้าแท้นะ สีน้ำงามขนาด ไถได้บ่บัดนี้ ไสบ่อนหมาน้อยมันอยู่บ่อนใดวะ
อยู่บ่อนหมาน้อยอยู่ไปนี่เนาะ
อยู่บ่อนนี้หมาน้อย เบิดละ สิมีหยังเท่านี้แหละ ก็เพิ่นสิไค มันไหม้คราวเดียวมันก็เบิดแล้ว ลมเปลี่ยนทิศเนาะ น้ำซึมลงแต่หนอง เปียกเบิดแท้ สิได้ไถแล้วบ่นี่
เออ สิไถ เอากล้วยออกไถแล้วบัดนี้
<coughs> เมือแต่เพลพุ้นหากะมานี่
เออ แดดเนาะ แรงบ่เฮ็ด คือสิบ่ได้ โอ้ย ยาก งาน
แม่นำ แม่อยู่นำแม่ก็บ่อยู่บ่เดี๋ยวนี้
เออ บ่อยู่นำลูกนี่แหละ
แม่ก็บ่อยู่นำลูก เฮ็ดเวียกก็บ่ได้ บ่ฮอดดอก
โอ้ ฮ้อน แดดน้ำลง
ฮ้อนก็สิย้านหยัง น้ำก็บ่ได้อึด เล่นนั่นแหละ <coughs> ย้อยก็เริ่มงานว่าซั่น ตอนนั้นเที่ยงตอนนั้นเฮ็ดบ่ได้ ฮ้อนเกิน
ฮะ เออ
เฮ็ดกลางคืนก็บ่ได้อีก หลานบ่มีผู้อยู่นำ นี่มาเบิ่งลูกอีปุ้ยพี่น้องเอ้ย แม่มันออกไปละ เหลือแต่ลูก เบิ่งนำกัน อ้าว แม่มันเข้ามาเลย โอ้ย เจ๊ นี่ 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 ลูกมัน จักโตปุ้ย ห้าโตเนาะ ลูกห้าโตอีปุ้ย มีตัวเถิกนำอยู่ตัวการนะ ตัวเถิกเห็นตัวหนึ่งแล้ว ก็เห็นแล่นลิบๆ อยู่ มาส่องไปเข้ามาเลย ปุ้ยเฮ้ย มันได้ในโกนเตาเก่าไปหน่อย มีตัวการ การมุมขาว มีตัวมุมตัวหยัง
ถ้าหัวเจ้านี่บ่ทันได้ถอนอีกได้เนาะ มันสิถอนอีกได้เนาะ
ถอน นั่นๆๆ ตัวเถิกตัวแม่ เถิกหนึ่ง เถิกหนึ่ง เอ้า หมอนี่หางกุดแหม หมอเถิกน่
ะ หางกุด
โตหนึ่งหางกุดกุดุดอยู่
เอาโลด หางกุด
หางกุดกุดุดอยู่ บ่มีฮอดหางหมอน่ะ หมอนี่หางกุดกุดุดเลย หมอการ โตเถิกอีกหางกุด <laughs> กุดุดอยู่ ดูนม งัวก็กินเฟืองบัดนี้ เฟืองที่ย้ายไปแล้ว เดี๋ยวสิเอาก้นต้นกล้วยออกแล้วก็สิไถว่าซั่น ใส่น้ำมันเครื่องใหม่ ป๊าด อาบใช่บ่ แหวนมันเบิดแล้วคันนั้น
ได้ยัง เบิดมันถูกแล้ว ธันวาน้อยก็กลับมาแต่พู้นกันหลับ ป้าลุงเอ้ย หลับ จูดให้มันสะอาดหูสะอาดตา แปนหูแปนตาแหน่
มันก็ไว้เฮ็ดฮ่ม พอได้นั่งเย็นนำ
แม่น ยังโตใดแน่แหละ
ต่อยแมงสาบ
งามแมงสาบเนาะ นี่เฮีย ถุงดอกถุงยางนี่ ไปแล้ว เอากวาดไปติ นี่ต้นกล้วย กล้วยตีบเด้นี่ ลูกสาวเมือเบิดแล้วบ่พ่อใหญ่
ยังอยู่ บ่เมือซ้ำบ่
<laughs> เห็นหลานสาวอยู่บ้าน ไป มาแช่น้ำไว้บ่ พี่มาแช่ทางพี้ก็ได้พ่อใหญ่ รวมๆกัน คือเอาไว้หลายกอแท้ หัวสิงไคเทศนี่
กอเดียว
เอาไว้กอเดียวหั้นแหละพ่อใหญ่เอ้ย
ข่อยสับหมุนออกมา กอเดียว จ่งไว้ สับ
<laughs> เอาขึ้นไปอีกพ่อใหญ่อ้อย นะ เอาไว้เหง้าเดียวก็พอนี่นะ แผ่แท้ๆ ได้
บ่
นั่นน่ะ อยู่ในกอน่ะก็ยังมี ยังบ่ดับง่ายดอก เอาขึ้นจากน้ำไว้ให้มันแห้ง ถิ่มเข้าไฟโลดก็ได้ เอาไปใส่เหล้าในเหี่ยวเอ้ย ผู้ละเหง้า ผู้ละเหง้า โอ้ย มันหกก็ได้ไปแล้ว งูเงี้ยวส้น หอมอยู่ หัวสิงไคเทศมันก็ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้อันทำลายมันเบิดดอก มันยังมีอยู่ เหง้าสองเหง้า อย่ามันจูดแต่เท่านั้นแล้ว ปลูกสองข้างอีกแต่ว่ามัน
มันใช่
มันนี่แหละ
เราให้ปลูก
ปลูกทางใด
คันนาที่เลียนลงไป
เออ
เป็นแดน
หุบเฟืองน้อยๆ ใส่ เท่านั้นก็ได้นี่ บ่ยังอ้อยโดดน้ำบ่เท่านี้ <laughs> โดดจักเทื่อแล้วมื้อนี้ สองสามเทื่อ โอ้ คันแม่นนั่นน่ะก็จูดอีกเนาะ ทางนี้เนาะ เหี่ยว เหงานี่
เริ่มเปลี่ยนทิศครับ
จูดให้มันแป้น กองๆ ไว้แล้วเราก็จูดไปนำ แม่ย่าเฮ็ดหยังเด้ ชุบๆ ชุบๆ มันเป็นหยังแม่ มันหักคาบ่ เดี๋ยวมันเป็นขุมบ่ แม่น เวลาถอยรถมามันจึงบ่ยาก กว้างเด้พี่น้องเอ้ย พอบ่าวดาวเพิ่นเจือนออกนี่กว้างแล้วเนาะ
แค่นี้
รถใหญ่ก็ขึ้นได้สบายพุ่น นี่ ยากนำต้นกล้วยนี่แหละ ต้นกล้วยก็พู้นแหละ เพิ่นว่ากินหมากมาแล้วพู้นแหละ ก็สิเอาออก ปลูกทางใหม่ หึ นอนแล้วป้าลุงเอ้ย พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณเบิดสุผู้สุคนเด้อ สบายดี